ความในใจ รายการนี้สร้างขึ้นมาเพื่อแสดงถึงผลกรรมที่เกิดขึ้นจากการใช้ชีวิตที่ผิดพลาด แขกรับเชิญทุกคนล้วนสำนึกผิดและตั้งใจที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ และจะไม่กลับเข้าไปในเรือนจำอีกครั้ง แขกรับเชิญไม่ใช่ฮีโร่ แต่เป็นครูชีวิตที่จะไม่ให้เยาวชนของชาติต้องผิดพลาดเหมือนพวกเขา
สนับสนุนโดยดูแลสุขภาพด้วยถั่งเช่าสกัดผสมเห็ด 4 ชนิดคอดี้เชนส์ ดรเสรีการันตี
ย้ายมาแล้วเขาเปลี่ยนแปลงเขาบินไงก็เขาไม่สนใจเจ้าหน้าที่เขาทะเลาะหมดนะครับ วันที่ 4อยู่ๆเขาไม่รู้เป็นอะไรเขาผูกคอตายผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับ วันนี้เราคุยกับแขกรับเชิญคนหนึ่งที่ถือว่าเป็นพ่อบ้านฝั่งธนนะครับ สวัสดีครับเบิร์ดบ้าครับ
สวัสดีครับ
คุณเบิร์ดบ้าทำไมถึงเรียกว่าบ้าเบิร์ดบ้า
อ๋อตอนนั้นผมรับยาโรคจิตอยู่ครับตอนที่ว่าเข้าไปใหม่ๆตอนโทษผมสูงอะ
28 ปีที่เราโดนความผิดโดยที่เราไม่ได้เป็นคนทำ
ใช่ครับ
เราก็เลยเกิดการทำจิตตอนนั้นรับยามาแล้วก็ได้ทานยังไงอะฮะ
ที่ ก็คือว่าเขาก็รับมาก็คือทานต่อหน้าครับ
ทานต่อหน้า
ครับผม
ไม่ได้อมยาแล้วไปขายต่อนะ
มันก็มีบ้างพี่ขายเพื่อความอยู่รอดทั้งนั้นแหละพี่บางทีเรามันไม่ได้บ้านะพี่คนเราอะ แต่เพื่อความอยู่รอดทุกสิ่งทุกอย่างในคุกว่ามันต้องใช้เงินพี่
แล้วตอนนี้อาการหายยัง
ถามว่าการหายังผมก็คิดได้ทุกอย่างแหละพี่มันไม่ถึงกับบ้าหรอกพี่แค่ว่าบางทีเราอยู่คนเดียวมากมันก็ทำให้เราคิดมากนะพี่
ตอนนี้ไม่ต้องกินยาแล้ว
เรามีลูกแล้วพี่
โอเค <laughs> เข้าใจแล้วทีนี้เนี่ยเหตุการณ์ที่เขาบินเนี่ยอยู่ที่เขาบินเนี่ยกี่ปี
ครับผม อยู่เขาบินก็10 กว่าปีพี่
ไม่เคยย้ายไปไหนเลย
ไม่เคยย้ายเลยอยู่เขาไม่เอาไปสักทีมีแต่พวกย้ายไปย้ายไปไม่รู้เขาอะตอนนั้นผมยังไม่เด็ดขาดด้วยเพราะผมสู้คดีไงยันฎีกาไงพี่
ทำไมอ่ะ อ๋อยังสู้คดีอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยการสู้คดีก็จะไม่ถูกย้าย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมีแต่คนเข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกออก
รวมถึงก็แบบว่าการตีกันใหญ่ๆจนแบบว่าเขาต้องจับหัวย้ายอย่างเงี้ยเขาก็จับหัวย้ายไปแต่ตัวผมไม่เด็ดขาดผมก็ยังอยู่
เพราะฉะนั้นตอนที่หัวหัวเขาตีกันส่วนใหญ่เราก็ได้อยู่ในหัวกับเขาด้วย
เราอยู่แต่ว่าเราอาจจะคิดว่าอิทธิฤทธิ์เราไม่ถึงไงแต่จริงๆแล้วบางทีเขาคิดว่าอิทธิฤทธิ์เราไม่ถึงเราก็ต้องยอมจำนนพี่เขาอยากดังกว่าเขาก็ต้องไปพี่
อ๋อ
คนที่เขามีชื่อกว่าคนที่เขาควบคุมคนได้เยอะกว่า
ก็ต้องไป
เขาก็ต้องไป
ทีนี้มาถึงการมาของคนกลุ่มหนึ่งที่ EP ที่แล้วเราคุยกันคือกลุ่มของบางวานที่เรียกว่ากลุ่มเจ็ดประจันบาน เข้ามาที่เรือนจำเขาบิน
7ประจำบานเนี้ยคือผมบอกให้นะชุดเนี้ยเขาย้ายมาจากลาดยาวชุด20คน จาก ลาดยาวครับมีพาราดอนมีพวกพาราดอนโจ๊กปากเขียว แล้วก็เสียปูหรือว่าจะเป็นพวกใครอ่ะอีกหลายๆคนอ่ะพวกเอ็ดคอไลน์พวกอะไรพวกหมีสมบัติทวีศรีพวกหลายๆคนนะครับย้ายมาแล้วเขาเปลี่ยนแปลงเขาบินไง
โดยมีใครเป็นหัวหน้าบางวาน
คือเขาอยู่บ้านบางวาน
เขาอยู่บ้านบางวานเพราะฉะนั้นบางวานเขาเป็นหัวหน้าพูดง่ายๆถ้าภาษาคนอยู่นอกคุกพูดอย่างนั้น
ใช่ ใช่ ครับผม ครับผม
เขามาแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลง
ครับผมก็คือว่าเขารั้นไงเขามาจากเขาไม่ค่อยฟังแล้วเรามันมาเราไม่เคยผ่านลาดยาวพี่ผมไม่เคยผ่านผมก็ไม่ได้ค่อยไปสุงสิงกับเขาหรอกว่าการระบบการที่เขาจะทำงานหรือเขาจะทำอะไรกันอย่างเงี้ยเราไม่ค่อยรู้ เพราะเราอยู่มาแบบเราไม่เคยเจอคุกที่มันศิวิไลแบบนั้น
อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของเบิร์ดป้าก็ไม่ได้ไปสุงสิงกับกลุ่มของบางวานเขาแต่ว่ารู้ว่าเขามาแล้วทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
ใช่ครับ
อะไรคือการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
การเปลี่ยนแปลงคือทะเลาะกับเจ้าหน้าที่
นี่คือเรื่องใหญ่เลย
หนึ่ง ครับผม
ทำไมถึงเรียกว่าเปลี่ยนแปลงล่ะ
ก็เขาไม่สนใจเจ้าหน้าที่เขาทะเลาะหมดนะครับ ชุดเนี้ย
ซึ่งคนที่อยู่กับเดิมๆไม่กล้าทะเลาะกับเจ้าหน้าที่
ไม่ค่อยมีน้อยน้อยคน
กลัว
ก็กลัวเจ้าหน้าที่อะครับ
เพราะฉะนั้นตอนที่บางวานมาเนี่ยเขาก็เริ่มทะเลาะกับเจ้าหน้าที่นี่คือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น
ใช่ครับ
ตกใจไหมตอนที่เขาทะเลาะกับเจ้าหน้าที่อ่ะ
ถามว่าตกใจไหมก็ตกใจแต่เราก็ต้องเอาพวกเราอะเพื่อความอยู่รอดของเราเราก็ต้องไปกับพวกเราอะ เพราะว่าเราจะอยู่คนเดียวเหรอเราจะเป็นแกะดำเหรอพี่
เพราะฉะนั้น
เราก็ต้องไปกับเขา
ก็คือไปร่วมกับบางวานด้วย
ต้องร่วมครับ
นี่คือความเปลี่ยนแปลงอันดับหนึ่งอันดับที่สองคือ
ครับผมที่ คือก็เหมือนกับแบบว่า หลายสิ่งหลายอย่างที่แบบว่าเขาเปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนแปลงเยอะอะพี่มันพูดไม่ได้หรอกบางทีว่าเขาเปลี่ยนแปลงอะไรแต่สำหรับตัวผม กับกลุ่มบางวานหรืออะไรเงี้ยผมไม่ได้มีอะไรเกี่ยวอะไรกันมากมายคือแบบเราอยู่กันเหมือนคนในบ้านพี่เราอยู่กันแบบ บอกเราได้อะไรได้อะไรเงี้ยพี่เข้าใจปะแต่ถ้ามีปัญหาอะไรมาคือบอกเราก็ติดให้บ้านเราเราก็ต้องยกไปด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องรวมกับเขาอะไรเงี้ย มันเป็น เขาเรียกอะไรอะเอาตัวรอดอะพี่ความที่ว่าเราต้องอยู่ให้ได้อะอยู่ให้เป็นมันก็ต้องเอาพวกอะพี่ข้างใน
ตอนที่บางวานเขาเข้ามาปุ๊บเนี่ยตัวของเบิร์ดป้าก็ต้องออกไปกับกลุ่มของบางวานด้วย
เราดูที่ปัญหาพี่ ทุกอย่างเราก็ต้องดูที่ปัญหา ถ้าบางตัดสินใจเอาไงก็คือว่าก็เอางั้น
มีกรณีไหนที่เราไปเอาด้วยกับเขามั้ง
ก็มีกรณีที่แบบว่าตอนที่ว่าโจ๊กเขาโดนแทง โจ๊กปากเขียวเขาโดนแทงผมก็ยังไงอะพวกแถวบ้านผมอะ แบบว่าเขาโดนปิดนะพี่แล้วเราทำไงอะเราก็เด็กกรุงเทพเราก็ทำไงเราก็ต้องช่วยป่ะ แล้วตอนนั้นผมไม่ได้อยู่ตรงนั้นหรอกมันจูอยู่ที่เขาเล่นตะกร้อกันอะไรกันหรอกแต่คราวเนี้ยเขาวิ่งมาทางเราพอดีแล้วผมกับหมูซ่า จ่าหมูอะแล้วก็ เห็นไงผมก็คิดว่าผม มันก็ทิ้งแถวบ้านไม่ได้แล้ววิ่งมาทางเราเราก็คิดว่าผมวิ่งไปผมก็เลยพาเขาไปพวกเนี้ยเขาถอยหลังกันมาผมก็วิ่งไปท้ายบ่อขยะอะไรเงี้ยพี่ไปเอา พวก คาด แล้วก็พวกจอบพวกเสียมพวกอะไรเงี้ยที่เป็นทำเกี่ยวกับขยะนะ คือว่าเราเดินทั้งวันเราขายของเรามองตลอดว่าตรงไหนมีอาวุธ
อืมอืม
แต่เราไม่ได้หาเรื่องใครพี่แต่ในเมื่อมันจนตอกพี่มันก็ต้องสู้ผมก็เลยหยิบตรงนั้นนะให้พวกเขา
อืม เพื่อประมาณไป
เพื่อที่จะต้านเขาไง
อืม
ต้านกลุ่มนั้นเพื่อที่ให้ตัวเราอยู่รอด
อืม
ผมก็เลยต้องถือคาดนะพี่เขาเลยเรียกว่าตือโป๊ยไก่ ตอนนั้นผมอ้วนผมก็ต้องสู้พี่ หวอมันดังแล้วพี่เกมก็คือเกมแล้วอยู่ไม่ได้ก็ไม่อยู่แล้วคุกอยู่ไม่ได้ก็ต้องไม่อยู่ให้เขาไล่เราออกไปเลยพี่เพราะเราก็ไม่ได้อยากอยู่ในคุกใช่ไหมเราก็ต้องดิ้นรนเราก็ต้องสู้พี่ เราก็ต้องเกิดการกระทบกระทั่ง จนวินาทีสุดท้าย ก็ต้องซีโรล่าพี่เจ้าหน้าที่เขาก็ต้อง
จัดการทั้งหมด
เคลียร์พื้นที่
แล้วตัวเบิร์ดบ้าโดนเลยไหม
ขึ้นซอยเลยพี่ก็ขึ้นหมด <laughs> ขึ้นกันทุกคน
เขาบอกว่าการขึ้นซอยเนี่ยทำให้ส่วนหนึ่งที่ทำให้เบิร์ดบ้าเนี่ยต้องพึ่งยาด้วย
ถามว่าพึ่งยาไหมพี่ผมไม่ได้ว่าถึงขนาดนั้นแต่ว่ายาเสพติดมันเข้าไปตอนนั้นนะคนเรามันเสพพี่มันก็ต้องใช้ ถูกไหมแต่ว่า ไม่ใช่ว่าจำเป็นกับชีวิตหรอก
โอเค บางวานเนี่ยเขาเข้ามาเนี่ยด้วยการทะเลาะกับเจ้าหน้าที่เป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงที่เห็นที่เบิร์ดบ้าบอกเห็น
ถามว่าที่เห็นเหรอบางวานเขา ก็เป็นพ่อบ้านอ่ะพี่เขาพูดได้อ่ะพี่หลายๆเรื่องอ่ะเข้าใจปะ แล้วเขาก็ย้ายบ่อยไงผมก็ต้องอยู่ต่อผมก็มีคนในบ้านของผมผมก็อยู่ของผมต่อผมก็ต้องเจอกับเหตุการณ์ข้างหน้าต่อไปผมก็ต้องยืนให้ได้เพราะว่าเราไม่มีใครเราก็ต้องอยู่ให้เป็น
แล้ว เราก็เป็นพ่อบ้านฝั่งธนต่อไปหลังจากที่เรามอบเสียมอบอะไรให้เขาแล้วเนี่ย หลังจากนั้นเกมไปปุ๊บเนี่ยคุณเบิร์ดบ้าก็ถูกย้ายไปที่แดน5
ขึ้นซอยก่อนสักพักครับ
ขึ้นซอยสักพักหนึ่ง
แล้วก็มีปัญหาแล้วก็ย้ายแดนไปแดน5
ที่แดน5ก็มีเหตุการณ์ตีกันที่แดน 5เล่าให้ฟังหน่อยสิ
ใช่ครับ เรื่องไฮโลอ่ะตีกันตอน ตั้งแต่เช้าแล้วตั้งประมาณ9 โมงกว่าอะไรเงี้ยแต่ก็ยื้อกันไปยันเกือบ2 โมงกว่าก็ตีกันเรื่องแค่แผลไฮโลแค่100 กว่าบาทเองพี่
โอ้โหนิดเดียวเอง
ใช่แต่เป็นพวกกันนะบ้านถึงกันนะพวกกันนะแต่ก็ ทำไงได้พี่ในเมื่อเขาเป็นแบบนี้เราก็ต้องเป็นแบบนี้เราก็ต้องไปตามเกมเราก็ต้องทะเลาะ สุดท้ายก็ไม่มีใครอยู่พี่ต้องแยกย้ายกันหมด ไปเรือนจำ กำแพงเพชร ไปเรือนจำคลองไผ่ชุดนั้นแล้วก็ไปราชบุรี
เขาตีกันรุนแรงขนาดไหนอะฮะ
ก็คือเปิดหวอพี่ถ้าเกิดเปิดหวอนี่คือเป็นคล้ายๆกับน้องจราจนเลยนะพี่ถ้าเปิดหวอแล้วคือนายต้องมารวมกันนะพี่
โหเปิดสิโห
ใช่ครับผม
ดังทั้งเรือนจำ
ครับผม
แต่ละฝ่ายเนี่ยมีประมาณกี่คนนะฮะ
ก็ แต่ละฝ่ายอย่างฝ่ายผมมันมีประมาณสักถ้าว่าเอามันจริงๆก็ประมาณ200-300เงี้ย200-300เขาก็มี200-300เหมือนกันกับอีกฝั่งหนึ่งและบ้านที่ก็ไม่เกี่ยวเขาก็ไม่ยุ่งไงพี่เข้าใจไหมคือว่าบ้านไหนที่ไม่ยุ่งเขาก็รู้แล้วเขาก็จะห่างออกไป
ห่างออกไป
เพื่อที่จะอยู่บ้านเขาอยู่ที่ของเขามันก็ต้องทะเลาะกันพี่
มันทะเลาะกันที่ไหน
ที่ก็คือล็อกฝักบัวพี่
ล็อกฝักบัว
แล้วก็ไล่กันมาใต้ตึกจนมาถึงหน้าประตูก็คือว่ามารุมแทงกันตรงหน้าประตูตอนนั้น
ไล่แทงกันหน้าประตูหลังจากไล่แทงหน้าประตูแล้วเกิดอะไรขึ้น
ครับ ก็คือคราวนี้เขาก็ต้องปราบไงพี่พอเขาเรียกหวอเปิดปุ๊บคราวนี้เราก็ต้องมอบแล้ว กับตัวใครตัวมันแล้วคราวนี้ก็ขึ้นห้องไปเขาก็ไปลากออกมาเจ้าที่เขาก็ต้องลากออกมาหมด
เจ้าหน้าที่ก็รู้เหรอว่าคนนี้มีเรื่อง
เขามีกล้องพี่ ถูกไหม
อ๋อมีกล้องวงจรปิด
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่คุณมีเรื่องแล้วคุณวิ่งขึ้นไปข้างบน เรือนจำเขาก็ตามลงมา
เขามีชื่อมีหมดก็ต่างคนต่างแทงกันอยู่แล้วพี่ว่าคนนู้นว่าไอ้นี่ไอ้นี่ว่าไอ้นั่นไอ้นั่นจี้กันไปแจ้งจี้กันมาก็นั่นแหละครับเขาก็รวมกันหมดแล้วก็จับย้ายแดนไป จับย้ายเรือนจำไป ก็คือว่าชุดนั้นตอนที่ตีกันรอบนั้นก็ถือว่ารุนแรงนะเพราะว่าย้ายออกไปทั้งสองฝั่งเลยฝั่งผมก็ไปหลายคนก็ไม่ว่าจะเป็นเล็กอนภาหรือว่าจะเป็นพวก บางวัดหรือจะเป็นพวก พี่หนึ่งแสงทองตะยมทูตอะไรเงี้ยย้ายหมด
โอ้จากนักยมทูตที่มารายการเรา
ก็อยู่ในชุดนี้ด้วยใช่
บางบัตก็อยู่ในชุดนี้ด้วย
ครับผม
อีกฝั่งหนึ่งเป็นพวกใครอะคะ
อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นพวกใครอ่ะผมจำไม่ค่อยได้พี่
ไม่อยากพูด
ครับผม อีกฝั่งหนึ่งก็ย้ายไปก็ไปอีกที่เหมือนกัน
<laughs> โอเค อยากไปด้วย พี่ถามจริงๆเหอะเวลาเราอยู่เรือนจำเนี่ยเราไม่ต้องมีเรื่องกับใครได้ไหมอะหมายถึงว่าสมมติพี่เข้าไปแล้วพี่ไม่อยากอยู่มีเรื่องกับใครอะพี่อยากอยู่เงียบๆคนเดียวอะได้ไหม
อยู่ได้พี่อยู่ได้ถ้าพี่ไม่ได้แบบว่า จะต้องไปแบบว่าแข่งแย่งชิงดีกับใครเรามีเงินเราก็เบิกกินซื้อกินอะไรเราแต่ว่าปัญหาพี่ทุกอย่างมันเข้ามาเนี่ยบางทีเราก็ไม่ต้องหาเรื่องหรอกเขาก็มาหาเราเอง
คืออยู่ๆพี่ไม่อยากหาเรื่องก็มีคนมาหาเรื่องพี่เช่น
ใช่ครับก็ยืมบุหรี่กันไปกู้บุหรี่กันมาอะไรเงี้ยเพื่อความอยู่รอดพี่ไปโกงเขาไปหลอกเขาอะไรเงี้ยมันก็เป็นแบบวัฏจักรครับพี่
สมมติว่าพี่อยู่ของพี่ ดีๆอ่ะพี่เป็นแบบนักโทษแบบระดับสมเด็จ
มีเงินมีอะไร
มีเงินเงี้ยอยู่ๆนักโทษคนอื่นมาขอยืมพี่พี่ไม่ให้ปุ๊บพี่ก็มีเรื่องแล้ว
พี่ ใช่ เขาก็ซาเวียพี่อ่ะเขาจะเอาคนมันจะเอาอ่ะพี่มันไม่ใช่ว่าเฉพาะกลุ่มผมมันก็มีทุกกลุ่มอ่ะพี่
คือมันมีคนอย่างอื่นที่พร้อมจะเข้ามา
ใช่
หาเรื่อง
เนื้อพี่วางไว้อ่ะเหล่าไฮยีน่ามันจะรุมแทะหมดแหละ มันธรรมชาติพี่
ถ้าพี่รวยเขาก็จะมาขอพี่
ถูกต้อง
แย่งพี่ขโมยพี่สมมติถ้าพี่เป็นนักโทษจนๆไม่มีญาติพี่ก็มีโอกาสที่จะถูกคนอื่นรังแกเหมือนกัน
ถูกต้อง มันไม่ถูกหรอกพี่อยู่ที่เราว่าเราขยันไหมเรารับจ้างซักผ้าเข้าเวรอะไรเงี้ยเราก็มีเงินของเราได้
อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นนักโทษจนๆรับจ้างต่างๆไม่โดนรังแกแต่ถ้าเป็นนักโทษระดับสมเด็จอันนี้โดนแน่
ไม่ มันก็เหมือนกับใครก็อยากได้พี่ ถูกไหมอ่ะผมพูดตรงๆมันก็ต้องอยากได้ไปอยู่ในบ้านแต่ผมไม่มีผมก็อยู่กันแบบว่าพี่น้องไงมีไม่มีอยู่ด้วยกันมาช่วยกันทำมาหากินเพื่อที่จะอยู่กันได้ อย่างน้อยก็มีรายได้มีข้าวมีแกงกินกัน
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจำไว้นะครับ ว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยคุณเข้าไปเป็นนักโทษเนี่ยชีวิตในเรือนจำไม่ได้เรื่องง่ายเลย
มันไม่สวยหรูหรอกครับไม่เหมือนที่เล่าหรอกพี่ ข้างนอกสบายที่สุดแล้วครับ
ถ้าคุณเป็นนักโทษมีเงิน คุณก็ถูกรังแก ถ้าคุณไม่ถูกรังแก คุณก็ต้องลุกขึ้นมามีชื่อมีเสียง
ครับผม
ซึ่งก็มีสิทธิ์ที่จะโดนแทง
ถูกต้องเขาไม่ชอบเราก็เหมือนกันข้างนอกอ่ะเขาจ้างได้
จ้างคนข้างนอกมาเก็บ
จ้างข้างในเนี่ยครับคือว่าข้างในคือบางทีมันลงขันกันอะไรเงี้ย พี่เคยได้ยินไหมคือว่าลงขันปิดเนี่ยอะไรเงี้ยมันก็ต้องมี อยู่ที่ว่า เราวางตัวยังไงพี่ข้างในก็วางตัวลำบากเหมือนกันนะ อยู่ยากพี่
เราเคยเห็นไหมที่มีการบางว่ารวมลงขันปิดคนคนหนึ่งในเรือนจำอะตลอดเวลาที่เราอยู่ในเขาบินน่ะ
ผมถามว่าผมเคยเห็นไหมผมเคยเห็นนะเขาไม่ลงขันหรอกแต่เขาปิดเลยก็คือตายเลยพี่เสียชีวิต เขาก็เอาตายเลย
เราเคยเห็นในการนั้น
เราเคยเห็นแล้ว
นักโทษคนนั้นเนี่ยทำไมเขาถึงปิดเพราะว่า
เขาก็ต้องมีปัญหาไงระดับรุนแรงไปทำเขาก่อนหรืออะไรเงี้ยแล้วไปโดนตอเงี้ยพี่เขาก็ตามเรื่องไง บางทีก็ไม่ได้อยู่กับเซตเราเราช่วยเหลืออะไรไม่ได้เราไม่อยากยุ่งเราไม่อยากเข้าไปก้าวก่ายเราไม่อยากวุ่นวาย ก็ต้องปล่อยตามเลยพี่
เราเห็นเขากำลังจัดการเลย
มันเห็นอะบางทีอะเราอยู่บนซอยเราก็ได้ยินได้พี่เราไม่ต้องเห็นหรอก เราอยู่บนซอยเนี่ยข่าวสารมันถึงกันหมดมันก็ต้องคนขึ้นมาเล่าอะไรให้เราฟังอะไรเงี้ย
ว่าเตรียมเก็บคนนี้
ใช่แต่เราอะพูดไม่ได้บางทีเราพูดไปเขาก็ไม่เชื่อไง เราก็ต้องอยู่ของเราเราต้องเอาตัวเราอยู่รอดก่อนพี่คุก ทางที่ดีเราก็ยังอยู่ของเราดีกว่า
จำมาไว้นะฮะชีวิตในคุกไม่ได้เรื่องง่าย มีเรื่องหนึ่งเนี่ยคือเรื่องผี
ครับผม
ตั้งฟังหน่อยสิ
ผี ตอนนั้นผมย้ายจากแดน3ครับผมขังซอยอยู่ตอนนั้นผมขังซอยอยู่ประมาณ6 เดือนตอนนั้น เข้าเดือนที่6แล้วผมเขียนเรื่องลงนะ จะขอลงซอยแล้วผมอยากจะลงไปเดินล่างแล้ว
ตอนนั้นขังซอยคนเดียว
ขังอยู่คนเดียว
ขังอยู่คนเดียวทั้งห้องมีเราคนเดียว
ครับผมแล้วแต่ว่าตอนเย็นอาจจะมีคนขึ้นมาไง แล้วพอตอนเช้าเนี่ยผมก็จะอยู่ของผมคนเดียวเนี่ยทุกวัน อยู่คนเดียวแล้วคราวนี้ผมอยากลงไงอยากลงซอยแล้วผมก็เขียนเสนอเพื่อที่จะลงคราวนี้มันไม่ได้ลงง่ายๆเลยพี่กลับกลายว่าคำสั่งมันตก เพราะว่า
คำสั่งตกคือ
ผมไม่มีชั้นเลยตอนนั้นเป็นชั้นเร็วมากคำสั่งตกคือขังเดี่ยว3 เดือน งดเยี่ยมญาติ3 เดือนผมต้องไปขังที่แดน1เพราะว่ามันเป็นซอยเดี่ยว20 ห้อง2ฝั่ง ผมก็ต้องไปแดน1แล้วคราวนี้ผมก็ต้องไปขังแดน1ไปขัง เข้าขังห้องหนึ่ง แล้วคราวนี้ไปขังอ่ะมันก็มีคนขังอยู่ตอนนั้นก็มีจอนมีพวกแจ็คสเปโร่แล้วก็มีจ่าแมวที่ว่า จะ เขาจับนายเป็นตัวประกันเพื่อที่เขาจะแหกคุกตอนนั้นอ่ะตอนนั้นซูเปอร์แม็กกำลังสร้างไง ซูเปอร์แม็กกำลังสร้างพี่แล้วคราวนี้เขาอะขังอยู่ที่ห้อง7แล้วตัวผมอะไปขังแค่วันหนึ่งก็ได้พูดคุยกับเขา 2-3 วัน แต่วันที่3วันที่4เงี้ยวันที่4อยู่ๆเขาไม่รู้เป็นอะไรเขาผูกคอตายผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เฮ้ย เขาผูกคอตาย
ครับผม
เขาใช้เลยผูกอ่ะ
เขาใช้ น่าจะเป็นผ้าขาวม้าหรือเชือกเนี่ยพี่เพราะว่าผมไม่ได้เข้าไปห้องเขาใช่ปะมันห้องใครห้องมัน
ห้องเขาแตกต่างจากไกลจากห้องเราขนาดไหนอะ
ก็ห่างจากผม6ห้องพี่
6 ห้องเอง
6ห้องก็คือเราไม่สามารถเห็นนะแต่เราเอากระจกส่องดูเราก็เห็นแค่หน้าห้องแต่ว่าเวลาตะโกนคุยกันอย่างเงี้ยก็คุยกันได้พี่ เขาผูกคอตาย แล้วคราวนี้พระอะเขามาพี่เชื่อไหมว่า พระมาเชิญอัญเชิญศพออกอะพี่องค์แรกอะพี่ผมก็นั่งมองมองอะนะองค์แรกเขาวิ่งเขาแบบว่าสับแบบให้ไวเลยผมก็อ้าว ผีหลอกแล้วตายหาแล้ว แล้วเราจะอยู่ยังไงผมอะสวดมนต์
พระวิ่งเลยเหรอ
<laughs> ใช่เรื่องจริงพี่
ตอนที่พระเข้าไปเนี่ยเพื่อจะเชิญดวงวิญญาณออกไปเนี่ย
ครับ
เขาพระวิ่งเลย
ก็เหมือนสับเลยจ้ำออกไปอะองค์แรกอะ
สับขาวิ่งเลย
ครับผม สับแบบว่าเดินเร็วมากเลยพี่คือเข้าใจว่าคือมาแป๊บเดียวก็รีบออกแต่ว่าก็มาอีกองค์หนึ่งซ้ำนะมาอีกองค์พระจากที่บ้านเขามาเอาออกอีกองค์ ผมก็ไม่เข้าใจว่าอะไรแต่วันนั้นก็แมวเมอโอ้โหเจียวจ้าวไปหมดแมวเต็มหน้าห้องขังไปหมดเลย กลัวพี่ผมก็สวดมนต์ ทุกวันกลัวเหมือนกันเพิ่งไปขังได้เดือนกว่าต้องอยู่อีกต้อง2 เดือนกว่าพี่ผมก็ต้องกินยานอนอย่างเดียวแหละผมกลัวผีอ่ะใครไม่กลัวพี่ มันก็เป็นอะไรที่อาถรรพ์ไม่เชื่อก็แบบว่า หลายๆคนอ่ะ ก็ลองให้เขาคอมเมนต์ดูว่าแดนหนึ่งอ่ะเฮี้ยนไหม
แดนหนึ่งเขาบินเฮี้ยนไหมถ้าใครที่รู้หรือใครอยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ยคอมเมนต์มาด้วยนะว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนั้น
ครับว่ามันจริงอย่างที่ผมพูดไหมผมก็กล้าการันตีจากปากผมว่าผมว่ามั่นใจว่า มันก็น่าของจริงอะพี่
ทีนี้เนี่ยจ่าแมวเนี่ยเขาผูกคอตายก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาจะแหกคุก
ใช่ครับ3 คนเขาครับที่จะแหกคุกออกทางซูเปอร์แม็กอะ ที่กำลังสร้างซูเปอร์แม็กเขาจะ เอารถที่ว่า จะชนออกไปอะไรเงี้ยผมไม่รู้หรอกตอนนั้นผมก็ยังอยู่ในแดนใช่ไหมแต่เขาเอามาขังก่อนผมไง ผมก็ตามมาขังแล้วอยู่ๆเขาก็ผูกคอตาย
แต่ได้คุยกับจ่าแมว 2-3 คืนก่อนหน้านั้น
ใช่เขาร้องเพลงให้ฟังตลอด
เขาร้องเพลงอะไรอ่ะ
เขาร้องเพลงอะไรพี่อะไรที่เขาบอกฉีดยาให้ฉันตายไปเถอะหมอพี่เขาคิดแต่เรื่องเมียเขาอะพี่นะที่ดินที่ทางอะไรเขากับเมียเขาอะไรเงี้ยแล้วเมียเขาเหมือนจะลื่นมั้งเขาลงคงเครียด
เบียร์เขาทำไมนะ
น่าจะลื่นนะพี่
ลื่นคือ
ถ้าเลี้ยวก็คือว่าไม่มาหาเขาแม่อะไรเขาเขาก็เครียด <laughs> เขาคงต้องจากไปด้วยดีดีกว่าเขาอยู่ได้ทรมานทำไม
พี่โดนด่าอีกแล้วแน่นอนเลยอ่ะ
ทำไม
เขาก็คนก็คอมเมนต์ด่าสิว่าไม่รู้จักเหรอคำว่าลื่นคืออะไร ถึงมาถามไม่รู้นะจากด่าก็เชิญอ่ะก็ไม่รู้จริงๆอ่ะก็คือเมียไม่มาสนใจเมียลื่น
ครับผม
คือลื่นถลายไปทางอื่น
ครับผม
ก็เพราะฉะนั้นก็เลยคิดมากแล้วก็นี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งไหมที่เขาก็เลยตัดสินใจที่จะแหกจากคุกเพื่อจะไปหาเมียไปเจรจากับเมียให้รู้
ครับ นั่นแหละนั่นแหละ น่าจะเป็นอย่างนั้นในแนวทางมันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะพี่ แต่ตอนนี้เขาเสียชีวิตไปแล้วพี่
พี่ถามจริงๆเหอะในคุกเนี่ยมันมีผีป่ะ
ผีเหรอพี่ ผมว่าคนน่ากลัวผีคน มันเจอกันทุกวันพี่มันก็หลอกกันทุกวันนะพี่คนเนี่ยน่ากลัวผีอีกนะ แต่อยู่ที่เราพี่อยู่ที่เราว่าเราจริงใจกับเขาเราก็ได้ใจจากเขาแต่ถ้าเราไม่จริงใจกับเขาเราก็ไม่ได้อะไรกลับมา
เหตุการณ์ที่เขาบินเนี่ยนะ10 กว่าปี ที่อยู่ที่เขาบินหลังจากนั้นเนี่ยทำไมอยู่ๆเบิร์ดป้าถึงย้ายไปอยู่ที่นครปฐม
ผมย้ายเพราะว่าผมต้องกลับภูมิลำเนาแล้วพี่โทษผมเหลือน้อยแล้วตัวเลขผมเหลือนิดเดียวแล้ว
หรือเท่าไหร่
เดี๋ยว ตอนนั้นโทษผมเหลืออีกไม่กี่ปีประมาณ5-6 ปีเองผมก็เลยต้องมีชื่อกับภูมิลำเนาผมก็ต้องย้ายแดนไปที่แดนหนึ่งไปฝึกเพื่อที่จะไปนครปฐม
ไปทำไมต้องไปฝึกก่อนนะ
ก็ไม่รู้ครับเป็นนโยบายของเขาเราก็ต้องน้อมรับนโยบายพี่ผมไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรอยู่แล้วเพราะตอนนั้นผมถูกคุมขังผมไม่สามารถเลือกอะไรได้เลยแม้แต่ จะทำอะไรตามใจตัวเองก็ทำไม่ได้พี่
เบิร์ดป้าบอกว่าเบิร์ดป้าเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยไม่เคยสนใจเลยเรื่องขั้นเกี่ยวกับนักโทษชั้นไหนชั้นไหนไม่เคยสนใจเลย
ใช่ ไม่เคยครับไม่อยากไม่เคยคิดอยากจะกลับบ้านเลย
เพราะว่าโดนมา28 ปีคิดว่าหมดไม่อยาก
หมดแล้ว
มันยาวเกินไป
ใช่
และการที่นักโทษเป็นชั้นมาดีกว่ายังไงอะฮะ
ถ้าถามว่าเป็นชั้นมันดีกว่ายังไงคำว่ามีชั้นนะพี่มันมีชัยเวลกว่าครึ่งแล้วพี่มันได้เห็นหลังคาบ้านตลอด ในระดับชั้นของชั้น เร็วมากต้องขึ้นมาเป็นชั้นเลว ชั้นกลาง ชั้นดีดีมากเยี่ยม6อันดับอะพี่
6 ระดับ
จากชั้นเยี่ยมได้วันลดกี่วัน3วันถึง4วันหรืออะไรอย่างเงี้ย ชั้นดีได้ลงมาแล้วเวลาพบญาติ เราก็จะได้พบประมาณแบบว่าชั้นเยี่ยมก็อาจจะ2วันชั้นดีอาจจะได้วันเดียวอะไรเงี้ยมันจะได้ลำดับชั้นเราจะได้เห็นหน้าญาติแบบใกล้ชิด แล้วคุณสมบัติมันก็จะแบบทำพักโทษได้อะไรได้สำหรับกรณีนักโทษ ที่แบบว่าคิดดีทำดีมันก็จะได้ดีๆกลับมาแต่ถ้าไม่มีชั้นอะไรเลยก็ไม่มีอะไรให้คุณมีแต่ป้ายแบกกลับกับความปวดร้าวพี่
มีแต่ป้ายแบกกลับ
ใช่
ป้ายอะไรอ่ะ
อย่างป้าย60เข้ามา50ต้องกลับ60นะพี่10 ปีก็คือเต็มไม่มีลดไม่มีทอนนอกจากคุณอยากจะไปเพิ่มเอาเอง คุณต่อคดีคุณก็ต้องเพิ่มเข้าไป
มีแต่ต่อคดีมีแต่เพิ่มไม่มีลด
ใช่ไม่มีลดครับเพราะว่าคุณไม่มีชั้นไปให้เขาลดคุณไม่มีอะไรให้กรมราชทัณฑ์ต้องให้คุณ คุณไม่มีสิทธินั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยกรมราชทัณฑ์ก็เอาเรื่องพวกนี้มาเนี่ยเพื่อเป็นการจูงใจให้นักโทษเนี่ย
ทำดีครับ
ทำดี
ครับแล้วเขาจะคืนเขาก็จะคืนคนดีสู่สังคมเองอะพี่
ได้ผลไหม ได้ผลกับเบิร์ดป้าไหม
ก็ได้ผลนะพี่ในระยะเวลาที่เราคิดได้แล้วเราใช้วิจารณญาณคิดดีแล้วมีสติแล้วเราก็เริ่มคิดได้เราก็ได้กลับบ้าน
กว่าจะคิดได้เนี่ยใช้เวลาอยู่ในเขาบินเนี่ยกี่ปีถึงจะเริ่มคิดได้ว่าเราต้องสนใจชั้นนักโทษแล้ว
10 กว่าปีพี่ติดไปแบบไม่คิดอะไรอะ
10 กว่าปีที่อยู่เขาบินไม่สนใจเรื่องชั้นเลย
ไม่เคยเลยพี่
แต่มีคนเคยบอกว่า อยู่ในคุกเนี่ยควรต้องระวังสองอย่างชั้นกับช้อนไม่ใช่หรอ
ใช่ ทั้งชั้นทั้งช้อนแต่เราไม่เคยสนใจไงเรามีแต่ช้อนกินอย่างเดียว กินอย่างเดียวเราไม่ได้สนใจจะกลับบ้านเพราะว่าตอนนั้นเราไม่มีภาระครอบครัวอยู่ข้างนอก เราไม่ต้องสนใจอะไรไงพี่แล้วณวันหนึ่งที่เราปล่อยออกมาแล้วเราถึงได้รู้ว่าการที่กรมราชทัณฑ์คืนคนดีสู่สังคมเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงครับเพราะถ้าเราไม่ดีจริงเขาก็ไม่ปล่อย เราออกมาแน่นอน
ก่อนจะจบ EP นี้ถามคำถามสุดท้ายก่อน พ่อไปเยี่ยมกี่ครั้ง
พ่อผมไปเยี่ยมตลอดครับ พ่อผมไม่เคยทิ้งเลย แต่ว่ากรณีที่พ่อไปเยี่ยมเนี่ยผมต้องเขียนจดหมายไปบอกเขาก่อนเพราะว่าเขาแบบว่าบางทีเขาไปเยี่ยมอ่ะผมก็เยี่ยมไม่ได้ผม เกเรผมก็ ต้องแบบว่าถูกขังไง
ถูกขังซอย
ไปก็ใช่พ่อเสียเวลามานานต้องไปหาเงี้ยก็ไม่ได้เยี่ยม
พ่อต้องมาจากกรุงเทพเพื่อไปเยี่ยมที่ราชบุรีเลยเขาบินแล้วแม่ล่ะ
ครับ แม่ตอนนั้นเขาไม่ได้ไปหรอกครับแต่เขาก็ฝากเงินฝากอะไรไปให้
พ่อแม่ไม่ได้อยู่กับเราตั้งแต่ตอนเป็นเด็กนี่
ใช่ครับ มันลำบากพี่ข้างในอ่ะ
พ่อเขารู้ไหมเราอยู่ข้างในลำบาก
เขารู้ตลอดล่ะบางทีเราก็โทรไปคุยกับเขานะ บางทีโทรศัพท์เรามีเราก็ยืมเขาคุยยืมอะไรเงี้ยช่วงเวลาที่มันมีนะแต่ช่วงที่เวลาไม่มีเราก็จดหมายเอาพี่
สิ่งหนึ่งที่พ่อบอกกับเบิร์ดป้าตลอดคือ
เขารออยู่
คำพูดนี้เขาพูดทุกครั้งว่าเขารออยู่
ครับผม
นั่นแหละครับเป็นเรื่องที่คนที่อยู่ภายนอกคุกเนี่ยบรรดาพ่อบรรดาแม่ก็พูดอย่างเดียวฮะกับนักโทษที่เป็นลูกว่าเขารออยู่เขารอวันที่ลูกจะมีอิสรภาพและกลับมาสู่ อ้อมอกของเขา วันที่ออกจากเรือนจำเนี่ยเบิร์ดบอกกับพ่อว่าอะไร
ผมก็ ออกมาปุ๊บผมก็บวชให้ แล้วก็มีครอบครัวแล้วก็บอกว่าจะไม่เข้าไปอีก
ตั้งแต่วันนั้นที่ออกจากคุกมาถึงวันนี้กี่ปีละ
5ครับ
เราจะไม่กลับไปที่คุกอีกแล้ว
ครับ
ทำไมพูดถึงพ่อแล้วต้องน้ำตาซึมด้วยอะ
ไม่มีอะไรพี่
บอกรักพ่อเขามาเคยบอกรักเขามา เคยขอโทษเขาไหม
เคยครับ
ขอโทษเขาว่า
ก็คือว่า ไม่อยากเข้าไปแล้ว
ไม่อยากเข้าไปแล้ว
มีครอบครัวแล้วครับ
วันที่อยู่ในคุกเนี่ยเวลาคิดถึงพ่อเนี่ยเราทำไงอะ
ทำไงอ่ะพี่ก็ไม่ทำอะไรนะเฉยๆก็คิดทำไงได้แต่คิดอะพี่
ได้แต่คิด
ครับ
นะครับเวลา ความเลวร้ายมันได้ผ่านไปแล้วเนอะ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยแล้วก็มีชีวิตใหม่มีครอบครัว
ครับ
มีความสุขแต่เรื่องราวของคุณเบิร์ดป้ายังมีอยู่ต่อนะครับใน EP หน้าเราจะมาถามคุณเบิร์ดป้าว่าได้เจอมิตรภาพแล้วเจออะไรที่คุณเบิร์ดป้าประทับใจในส่วนที่ดีของเรือนจำเราจะเจอกันใน EP หน้านะครับวันนี้ขอขอบคุณสารสกัดจากถั่งเช่าคอดี้เชนนะครับสำหรับคนที่นอนไม่หลับคนที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพให้คอดี้เชนบำรุงสุขภาพของคุณนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้าขอบคุณคุณเบิร์ดป้านะครับ
ครับ
สวัสดีนะครับ
พระความรู้ของสมุนไพรที่ไม่ใช่เรื่องลับมากอีกต่อไป คุณประโยชน์ของเห็ด เห็ดหลินจือมีการใช้มานานกว่า 4,000 ปี ในศาสตร์การแพทย์แผนตะวันออก มีสรรพคุณช่วยบำรุงสุขภาพ ช่วยปรับสมดุลร่างกาย มีประโยชน์และมีสรรพคุณทางยาสูง จึงนิยมใช้กันอย่างแพร่หลายมาอย่างยาวนาน เห็ดไมตาเกะเป็นเห็ดสมุนไพรขนาดใหญ่ ที่ค่อนข้างหายาก มีสรรพคุณที่เป็นตัวช่วยในเรื่องการปรับสมดุลร่างกาย และนิยมใช้เป็นยาบำรุงร่างกายในเรื่องเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารอีกด้วยแหละครับ เห็ดยามาบูชิตาเกะหรือเห็ดปุยฝ้ายเป็นเห็ดที่หาได้ยากในธรรมชาติ การแพทย์แผนโบราณเห็นว่าเห็ดยามาบูชิตาเกะมีรสชาติหวาน มีฤทธิ์อ่อน จึงเหมาะกับการเป็นตัวช่วยบำรุงร่างกายครับ เห็ดชิตาเกะหรือเห็ดหอมนับเป็นเห็ดอีกหนึ่งชนิดที่คนไทยเรารู้จักกันดี และชอบนำมาประกอบอาหาร เพราะมีรสชาติอร่อย และมีสรรพคุณทางยา ช่วยบำรุงสุขภาพด้านภูมิคุ้มกัน จึงเป็นที่นิยมและใช้กันมาอย่างแพร่หลายครับ สนับสนุนโดยถั่งเช่าสกัดผสมเห็ด 4 ชนิด ดร.เสรีการันตี